ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ ใครอยากมีโชคดีมีโชคลาภ เปิดห้าความเชื่อที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดีมีโชคลาภ ต้องลองทำดู โชคลาภคือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิดมาก่อน แต่โชคลาภที่ได้มานั้น ใช่ว่าจะได้มาโดยไม่มีเหตุปัจจัย หรือไม่เคยทำสิ่งใดไว้ จะเกิดโชคลาภนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ความมีโชคลาภก็เช่นเดียวกัน มันจะเกิดจากหลายปัจจัยที่ทำไว้แต่หนไหนก็ไม่อาจทราบได้ แต่กลับมาให้ผลในปัจจุบัน ทำให้คนคนนั้นถูกมองว่าเป็นคนมีโชค สำหรับความเชื่อที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานต่างๆ มีอยู่หลายประการด้วยกัน ในที่นี้จะขอกล่าวถึง ความเชื่อเกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลด้านโชคลาภ มีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง พร้อมให้ทานอยู่เสมอ การให้ทานเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงิน สำหรับคนที่ประสบปัญหาด้านการเงิน ปรารถนามีโชคลาภด้านการเงิน หรืออยากเกิดความคล่องตัวด้านการเงิน เพราะหากเราสร้างเหตุโดยเป็นผู้ให้อยู่เสมอ เอื้อเฟื้อผู้อื่นอยู่เสมอ ผลของการกระทำหรือผลแห่งกรรมก็จะปรากฏให้เราเป็นผู้ได้รับในสิ่งนั้น คือไม่ขัดสนยากจน เป็นผู้มากด้วยทรัพย์ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่ร่ำรวยถึงขั้นเป็นเศรษฐี แต่ก็ไม่อดอยาก บางรายอาจมีโชคลาภเป็นระยะระยะ วิธีทำบุญให้มีโชคลาภนั้น สามารถทำบุญให้ทานได้ทุกประเภท โดยเฉพาะการให้ทานด้วยเหตุเฉพาะหน้า โดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อน เช่น เห็นขบวนผ้าป่า ขบวนกฐิน ผ่านหน้าบ้าน ก็นึกอยากทำบุญทันทีโดยไม่รีรอ ไม่คิดมาก เพราะจิตมีความพร้อมให้ทานอยู่เสมอนั่นเอง ส่วนการทำบุญที่มีความเชื่อว่าจะทำให้เกิดโชคลาภอีกประการหนึ่ง ได้แก่การทำบุญสลากภัต โดยในหนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียว การถวายสลากภัต หรือบางแห่งก็เรียกบุญเดือนสิบ บุญข้าวสาก เป็นการถวายเครื่องไทยทาน แก่พระสงฆ์ และถือเป็นหนึ่งในการถวายทาน ในลักษณะของสังฆทานอีกด้วย มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล อานิสงส์ของการถวายสลากภัตที่เด่นชัด คือถวายสลากภัตจะเป็นผู้ที่มีอยู่มีกิน ไม่อดอยาก มีฐานะที่ดีขึ้น เป็นผู้มีโชคดีอยู่เสมอ ต่อมาคือการทำบุญโลงศพ อีกในหนึ่งของอานิสงส์การทำบุญบริจาคโลงศพ เป็นการคลายความทุกข์ให้กับญาติของผู้ตาย เนื่องจากบางครอบครัวอาจมีปัญหาเรื่องเงินทอง หรือเดือดเนื้อร้อนใจจากการจัดงานศพ การทำบุญบริจาคโลงศพก็จะทำให้ญาติของผู้เสียชีวิต คลายความทุกข์ใจไปได้ และจะเกิดอานิสงส์กับผู้ให้ คือได้คลายความทุกข์ใจต่างๆ โดยเฉพาะการคลี่คลายปัญหาด้านการเงิน ข้อแนะนำสำหรับการให้ทานนั้น ควรให้ทานโดยไม่ต้องหวังผล เพราะการให้ทานคือการสละออกหากหวังผลในการให้ทานจะได้อานิสงส์น้อย และควรมีจิตที่พร้อมเป็นผู้ให้อยู่เสมอ มีเจตนาที่ดี มีจิตเป็นกุศลในการให้ ก่อนให้ ระหว่างให้ และหลังให้ ต้องมีใจยินดี ไม่รู้สึกเสียดาย ขณะเดียวกันสิ่งของหรือปัจจัยที่ให้ไป ควรมาจากความบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมา หรือทำให้ใครต้องเดือดร้อน การให้ทานนั้นควรทำอย่างสม่ำเสมอ ตามกำลังทรัพย์ของตน จะขัดเกลาจิตใจให้เป็นผู้ไม่ตระหนี่ ได้สละซึ่งความโลภหวงแหน และยังเกิดผลบุญหนุนนำให้ตนประสบแต่ความโชคดี และมีโชคลาภในเวลาอันเหมาะสม ข้อที่สอง การรักษาศีล การรักษาศีลคือการละเว้นจากการทำชั่วเพียงแต่ไม่ทำผิดศีลก็ทำให้เกิดบุญกุศลหนุนนำในเรื่องของเงินทองได้ โดยเฉพาะการรักษาศีลข้อที่สองว่าด้วยการละเว้นจากการลักขโมยหรือละเว้นจากการเอาของผู้อื่น เพราะการทำผิดในศีลข้อนี้ ผลแห่งกรรมที่ตามมาก็คือการขัดสนเรื่องของเงินทอง ถูกลักทรัพย์บ่อยๆ เงินทองไม่เหลือใช้มีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์อยู่เสมอ หรือคนที่ชอบคดโกงผู้อื่น ก็ทำให้ตนเองต้องถูกโกงเช่นกัน สาม เครื่องรางหรือของมงคลที่ให้ผลด้านโชคลาภ เพราะความเชื่อว่าเครื่องรางของขลังหรือของมงคลต่างๆนั้น มีพลังอำนาจที่จะดึงดูดโชคลาภมาให้กับผู้ครอบครอง ซึ่งมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล พระศิวลี พระสังกัจจาย พญาเต่าเรือนเป็นต้น หรือจะเป็นความเชื่อของจีน เช่น ฮกลกซิ่ว เหรียญจีนโบราณ กบคาบเหรียญ หากใครที่ชื่นชอบประเภทหินโชคลาภ ก็หามาพกติดตัวได้ สี่ สวดบริกรรมคาถาที่ให้ผลด้านโชคลาภ เพราะมีความเชื่อว่าอานุภาพของพระคาถาต่างๆที่ผู้สวดเชื่อมั่นศรัทธาจะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จดังใจปรารถนาได้ คาถาที่ให้ผลด้านลาภสักการะ โชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทองที่ใช้กันโดยทั่วไป เช่น คาถาพระศิวลี คาถาอิติปิโสหูช้างโภคทรัพย์ คาถาเงินล้าน คาถาพญาเต่าเรือน และคาถาอื่นๆที่เป็นของพระเกจิอาจารย์หลายท่านก็สามารถสวดได้ แต่การสวดที่จะให้ผลคือต้องมีจิตศรัทธา มีสมาธิตั้งมั่น อีกทั้งยังต้องประกอบด้วยการทำทานอยู่เป็นประจำอีกด้วย ห้า กระเป๋าเงินอย่าให้รก และควรมีเงินติดไว้บ้าง เพราะมีความเชื่อว่าหากเราจัดระเบียบกระเป๋าเงินให้ดี จะดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้ง่าย ใบเสร็จต่างๆที่ใช้ก็ทิ้งไป อย่าเก็บให้รกกระเป๋า บัตรต่างๆควรจัดให้เป็นระเบียบ และหาง่าย ที่สำคัญคือควรมีเงินติดกระเป๋าไว้บ้าง อย่าใช้จนหมดเกลี้ยงกระเป๋า อย่างไรก็ตามการจะรอโชคลาภจากเรื่องเงินเงินทองทองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรหวังมากเกินไป ฉะนั้นการสั่งสมบุญกุศล การทำความดีไปพร้อมๆกับการทำมาหากินที่สุจริต ขยันหมั่นเพียร รู้จักเก็บออมเงิน ไม่ใช่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็จะทำให้เกิดความโชคดีในตนเอง นั่นเป็นเพราะผลจากการกระทำ และจะทำให้คุณกลายเป็นคนมีโชคลาภในที่สุด แม้จะต้องใช้ระยะเวลาจะสั้นหรือยาวไม่เท่ากันก็ตาม สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้เรียบเรียงเนื้อหาดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ